ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ TV BK Channel เนาะ คลิปนี้ผมจะมารีวิว แอป OpenVPN นะ แอปนี้เลย ก็สามารถ เช่าได้ที่ช่องผมเลยนะ ถ้าใครจะ เช่านะ ผมจะไม่ลง YouTube นะ เดี๋ยวจะโดนอุดนะ ก็สามารถทักไลน์มาได้ ถ้าใครอยาก ได้แบบว่าเล่นเกมลื่น เกมแบบออนไลน์ต่างๆนะ ทุกเกม ไม่ว่าจะเป็น RV หรืออะไรต่างๆ ก็สามารถเล่นได้เลย ไฟนี้จะเป็นไฟรวมนะ คือว่าจะเล่นเกมได้ดู YouTube ได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีไฟแบบว่า ดู YouTube อย่างเดียว แล้วก็ไฟแบบเล่นเกมอย่างเดียวก็มี แต่ไฟนี้จะเป็นไฟรวม2อย่าง ก็จะมีหลายๆไฟต่างกันไป ถ้าใครอยากได้แบบไหนก็ทักไลน์มาบอกผมนะ ทักไลน์ล่างใต้ล่างคลิปนะ เดี๋ยวจะเข้าเกมให้ดูนะ กดเชื่อมต่อรอแป๊บนึง เชื่อมต่อแล้ว แล้วก็ เข้าเกม RV เลยนะ ส่วนใครที่อยากได้แบบของฟรีไม่อยากสนับสนุนก็ ผมก็จะแจกแบบไอ้นี่นะ HTTP Injector นะ แต่มันก็จะหลุดนะ เวลาเล่นเกมแล้วแบบลงแรงลงอะไรเงี้ย หัวมันจะร้อนนะ มันโมโหอ่ะ มันก็ไม่สนุกนะ ถ้าอยากได้เล่นแบบ ลื่นๆ ไม่หัวร้อนก็ตัวนี้เลย แนะนำ เป็นตัวนี้เลย หัวไม่ร้อนแน่ รับรองบวกนี่ลื่นปึ๊ด เราได้ลองแล้ว แล้วก็มีหลายๆคนก็ทักไลน์มาเช่าไปแล้ว สำหรับใครที่อยากได้ไฟตัวนี้ไปก็สามารถทักไลน์มาได้นะ แล้วก็ไฟดู YouTube อื่นๆอีกมากมายนะ ช่องเราก็มี สำหรับ OpenVPN นะ ที่หลายคนขอมาทำไมพี่ไม่แจกเลย สาเหตุหนึ่งที่ผมไม่แจกลง YouTube เพราะ จะโดนอุดนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ แบบ ยังไงอ่ะ แบบมีคนคนหนึ่งเขามา ลง YouTube นะ ผมเห็นนะ แล้วเขาแบบ ได้สอนแกะโค้ดแกะอะไรนะ แล้วทีนี้ พวก GM ของ OpenVPN อ่ะ เขาไปเจอมั้ง ก็ได้ทำการอุด ก็สามารถ ก็ไม่สามารถแกะตอนโค้ดตัวนั้นได้อีกแล้ว ก็ ทางช่องเราก็แกะให้ใหม่แล้วนะ แต่จะไม่บอกวิธีลงแกะโค้ด เพราะว่า มันเป็นความลับ เดี๋ยวจะโดนอุด แล้วทุกคนก็จะเล่นไม่ได้อีกนะ อันนี้คือกฎนะ ไม่ใช่ว่าห่วงแต่อย่างใดนะ แต่แบบ มันบอกไม่ได้จริงๆ ถ้าบอกแล้วเดี๋ยวจะโดนอุดกัน ก็ถ้าใครจะเช่าก็สามารถเช่าได้ที่ผมเลย เพราะว่าก็ กว่าจะแกะโค้ดได้แล้วก็ ต้องเข้าใจกันหน่อยนะ มันลำบากลำบน นี่เลย เห็นไหม เล่นได้ด้วยนะ ปิง 70 ถ้าใครอยากเล่น อยากอะไรก็ทักมา ประมาณนี้ นี่ก็เป็นตัวผม ก็ สามารถเล่นได้ ถ้าใครอยากเล่นก็แอดมาได้เลย นี่เนี่ยอยู่แรงโกเองไม่ค่อยได้เล่น ส่วนมากจะลงเน็ต ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวออกก่อน ก็สามารถดู YouTube ได้นะเดี๋ยวเข้า YouTube ดูเลย ไฟนี้ไฟรวมนะเห็นไหมนะไวนะ ปื๊ดปื๊ดเลยนะ เล่นเกมได้ YouTube ได้ ถ้าใครอยากได้ก็ทักไลน์ใต้คลิปเลยนะ หลายคนถาม ไลน์พี่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ช่องผมก่อนนะ แล้วกดติดตามนะ เนี่ยผมก็จะแจกนะ เซิร์ฟเวอร์ไทยเล่นเกมเท่านั้น แต่แบบนี้มันจะหลุดนะ ของฟรีก็มี แต่มันหลุด เพื่อนๆก็ทนได้ไหม ถ้าทนได้ก็เอาไปเล่น แต่ถ้าทนไม่ได้อยากเช่าไฟ VIP ก็สามารถ ทักมาได้ที่ ตรงนี้เลยนะ แอดมาเลยนี่ ใต้ล่างคลิป ไลน์ส่วนตัว แอดมาเลย แล้วก็บอกพี่ผม ขอเช่าไฟ OpenVPN VIP หน่อยครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนไฟทดลองก็มี ประมาณนั้น แต่ก็วันเดียวนะ มันก็ไม่ดีหรอก แล้วก็กดติดตามตรงนี้ด้วยนะ ฟึบ แค่นั้น ทักไลน์ได้ทางคลิปมานะ ประมาณนี้ ส่วนใครจะสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนได้ที่เบอร์นี้เลย ถ้าใครสนับสนุน แบบว่า 90 ทู 100 ทู นี่ทักมาเลยนะ ผมจะแจกไฟส่วนตัวให้ตลอดเลย เป็นไฟ OpenVPN นี่แหละ สามารถดู YouTube ได้ ผมจะแจกให้ทุกวันเลย ถ้าใครสนับสนุนเยอะนะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใคร จะเป็น คนสนับสนุนช่องนะ ทางช่องเราก็จะสามารถ แจกเน็ตคุณทุกวัน ส่งให้ไลน์ทุกวันเลยนะ ส่งภายในไลน์ให้ทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน คุณก็จะได้ดู YouTube แบบ ลื่นปึ๊ด ไม่มีหลุด ประมาณนี้นะ ถ้าใครจะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะ ถ้าใครอยากเช่าก็สามารถเช่าได้ที่ ช่องผมเลยนะ โอเค บ๊ายบายครับ